ไปกันใหญ่แฟนลูกยางทักด่าชมพู่พรพรรณเจอคนจริงฟาดกลับแบบนิ่มๆแต่หน้าชา เรียกได้ว่าเป็นควันหลงความมันระหว่างการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ค่ะ หลังทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยแข่งกับทีมสหรัฐอเมริกา และพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย 0-3 เซต หลังจบการแข่งขันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นของสาวไทยในรอบนี้มากมายหลายกระแสนะคะ แต่ล่าสุดก็ไปกันใหญ่แล้วค่ะเมื่อแฟนลูกยางไทย ถึงขั้นทัก IG ของชมพู่พรพรรณพร้อมตำหนิเธอ โดยภายหลังจากการจบศึกแข่งขันคู่ไทยอเมริกา เมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมา ก็มีแฟนวอลเลย์บอลได้ทักไปด่าชมพู่พรพรรณค่ะ พร้อมทั้งตำหนิที่เธอยิ้มบ่อยๆในการแข่งขัน บอกว่าดูเหมือนไม่ตั้งใจ ถ้าไม่อยากชนะก็กลับมาเสียดายคนที่อยากไปไม่ได้ไป เหมือนเธอไปเล่นๆไม่ได้ตั้งใจแข่ง งานนี้เจ้าตัวฟาดกลับจนหน้าชาค่ะ โดยบอกว่าขอบคุณนะคะที่พูดและทำให้คิด ไม่ซีคือไม่ซีกับคำพูดคุณค่ะ และก็อยากจะขอบคุณนะคะที่พูดให้ซีและคิดว่าการอยู่ตรงนี้ทำเพื่อใคร ขอบคุณทัศนคตินี้จริงๆค่ะ ขอบคุณครับ